ที่มีใครสักคนที่คุณรักกด2เลยค่ะ ขอบคุณค่ะตบมือต้อนรับกันอีกทีนะคะสมาพรโอภาสค่ะเฟอร์นันเดส แอปเปิลจอยเฟอร์นันเดสนะคะวันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่า เป็นครั้งแรกนะคะที่วันนี้ได้มาเจอกันอยู่ไม่ได้อยู่ในแชทแต่เข้ามาอยู่ในไลฟ์นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจขอบคุณสำหรับช่วงเวลาของวายจอยวันนี้ค่ะวันนี้นะคะ สิ่งที่ Apple นะคะสมาพรโอภาสเฟอร์นันเดสเนี่ยอยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจและอยากจะมาบอกว่าความในใจที่ได้ร่วมธุรกิจmoomallมันตื่นเต้นแค่ไหน อยากให้เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะตั้งใจฟังเพราะสิ่งที่ดีมีประโยชน์ในวันนี้ทุกคนจะได้รับเช่นกัน ค่ะอันแรกนะคะขอเล่าประวัติเดิมสักนิดหน่อยนะคะเนี่ยสไลด์แรกมาก่อนนะคะ <laughs> โอเคสไลด์แรกนะคะวันนี้หัวข้ออย่างที่คุณตั๊ก mentor ตั๊กของเราบอกไปว่า faith hope love มันคืออะไรนะคะ faith คือความเชื่อหรือศรัทธา hope ความหวังใจ และ love แน่นอนทุกคนทราบดีความรักมันเกี่ยวอะไรกับ Apple ล่ะคะที่เกี่ยวกับ Why Joy ขอบคุณค่ะสำหรับ การต้อนรับนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็อย่างที่คุณตั๊กบอกไปเริ่มต้น ชีวิตในการเป็นตัว E ของ Apple นะคะของ Apple นะคะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยค่ะ หวังว่า คงมีคนที่จะเคยดื่มหรือว่าเคยทานผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะก็ เริ่มต้นด้วยการเป็น เลขากรรมการผู้จัดการค่ะแล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆแล้วอยู่ในช่วงของสินค้าตัวนี้เปลี่ยนแบรนด์เขาเรียกว่าเปลี่ยนแบรนด์ positioning เราอยู่กันตรงนั้นเลยค่ะในจุดต้นที่มันเป็นมารีในปัจจุบันนี้ก็น่าชื่นชมยินดีที่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นนะคะก็ได้ทำกิจกรรมเยอะค่ะจนสุดท้ายจากเลขามาเป็น PR Corporate แล้วก็เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของ Trade นะคะแล้ว ขั้นตอนในการเป็นตัว E ของ Apple ยังไม่จบแต่มันดูจะฉีกแนวนิดนึงนะคะลองไปดูสิคะ นี่เลยค่ะ เป็นบรรณาธิการแฟชั่นนะคะบรรณาธิการแฟชั่นจริงๆสลับกันนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ หลายคนคงจะรู้จักหลายๆท่านที่ได้ขึ้นปกทั้งหมดเป็นคนที่เปิ้ลทำงานด้วยแล้วก็นะคะพี่คนนึงก็ได้จากไปนะคะแล้วก็ท่านเป็นแฟชั่น นักออกแบบที่ทุกคนต้องรู้จัก ในยุคนั้นนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักบรรดาดารานะคะ ประทับใจในภาพ นั่นคืองานของเปิ้ลค่ะ คิดไปว่าอีก 3 เดือนอีก 6 เดือนใครจะดัง ละครอะไรจะออก เอ๊ะ เราจะเอาอะไรใครจะมาดังในช่วงนั้น เป็นการที่ต้องมองไปข้างหน้า มันก็เป็นเหมือนกับวิสัยทัศน์จริงๆนะคะ ก็ต้องเดาดูค่ะว่าตอนนี้ใครกำลังจะปั้นใคร ใครกำลังจะมานักร้องอะไร ใครกำลังจะออกเทปหรือดาราคนไหน แม้กระทั่งนางงามคนไหน เก่งกันก่อนที่จะได้นางสาวไทยเลย ก็หลายคนค่ะ นิตยสารเราก็เก่งถูกนะคะ ได้ขึ้นปก นี่คือสิ่งที่การเป็นตัว E ของเปิ้ล ที่ทำให้ทำงานทั้งเรื่องของเป็น เสมียนเหมือนกับเป็นทำงานเอกสาร แล้วก็มาเป็นสตูดิโอนะคะ เป็น fashion editor นะคะ เป็นบรรณาธิการแฟชั่น ปัจจุบันหนังสือก็ยังอยู่แล้วต่อไป ชีวิตผกผันไปทำอะไรคะ ไปทำ network ค่ะ ก็มี network ตัวหนึ่งนะคะ ที่พี่น้องก็คงจะรู้จักค่ะ network ตัวนี้ค่ะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย เปิ้ลรู้จักใคร รู้จักการ เขาเรียกว่าบทสนทนาแห่งความเป็นไปได้นะคะ แล้วเราก็เป็น leader ใน coaching ในบทสนทนาอันนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับตอนนี้เขาจะเรียกว่าสัมมนาการเปลี่ยนศักยภาพประมาณนั้น แต่ในยุคนั้นนะคะมันเป็นการสื่อสารอันนึงที่ทำให้คนเห็นความเป็นไปได้ แล้ว network อันนึงตอนนั้นก็เชิญ Apple ไปเป็นผู้ดำเนินการสัมมนา จากนั้นก็เข้าไป join กับ network นี้นะคะ และบทสนทนานั้นก็อยู่ใน network นั้น และการที่ได้จาก network เห็นไหมคะว่าเวลาเรามีความรู้จากตัว E เราจะก้าวไปเรื่อยๆในความสามารถของเราก้าวไป แล้วก็มันมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่หลากหลายมากนะคะ จากบรรณาธิการแฟชั่นก็กลายเป็น networker และหลังจาก networker เป็นอะไรทราบไหมคะ เป็นเทรนเนอร์ค่ะ มันอยู่ใน ชุมชนของเทรนเนอร์ เป็นผู้ตั้ง แล้วก็คิด system ในการ train the trainer นะคะ แล้วก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของภาษาของความเป็นไปได้ ได้ไป เรียนรู้กับ T. Harv Eker แล้วก็ในเรื่องของการ coaching หลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็มาใช้อยู่ใน network แล้วสามารถที่จะสร้างแคมป์ได้ สามารถจะสร้าง mentor ได้ในการเปลี่ยนแปลงการเป็น เพื่อเขาจะเป็นจุดยืนสำหรับผู้อื่นได้ อันนี้มันน่าสนใจค่ะ อะไรทำให้เขาสามารถจะเป็นจุดยืนกับคนอื่นได้ และอะไรทำให้เขาสามารถที่จะให้ในสิ่งที่เขามีกับผู้อื่นได้ Faith Hope Love จะบอกคุณนะคะอันนี้ไม่พูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคนข้างๆจะงอน ปัจจุบันนะคะ แต่งงานแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ MC ในงานแต่งงานวันนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ mentor ตั๊กนี่เองค่ะ แต่งงานกับคุณจอห์นเฟอร์นันเดสนะคะ เป็นชาวโคลัมเบียนนะคะ แล้วก็อยู่ประเทศไทยมา 19 ปีแล้ว นักดนตรีนะคะ แล้วก็อยู่ในธุรกิจmoomallเช่นกัน วันนี้สิ่งที่อยากจะมาบอกเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ค่ะ Faith Hope Love อย่างที่ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะ Faith คือความเชื่อนะคะ แล้วอะไรล่ะคะ คือความเชื่อ เราต้องมีความเชื่อขนาดไหนคะ ที่สามารถจะทำให้เราไปสู่สิ่งที่เราต้องการ เรามาดูก่อนค่ะ ความเชื่อแปลว่าอะไร ความเชื่อนะคะ คือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ และเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดจริง เพื่อนๆอ่านได้ เก็บอันนี้ไว้ได้เลยนะคะ เซฟไปเลยค่ะ What faith is เราต้องเชื่ออะไรคะ ได้ดูจากภาพนะคะ มันเหมือนกับหน้าผาสองหน้าผานะคะ แล้วเราจะเดินไป ถ้าเรามองเราก็จะกลัว แต่ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราเดินได้ ความเชื่อมันเหมือนกับสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นตอนนี้ค่ะ แต่ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เป็นเคล็ดลับคือมีความหวังใจ faith กับ hope เพราะนั้น hope มันคืออะไร hope เดี๋ยว Apple ก็จะบอกให้ แต่วันนี้สิ่งที่เริ่มต้น you have to have faith ทุกคนจะต้องมี faith มัน ภาษาไทยเราเรียกว่าความศรัทธานะคะ แต่ถ้า belief เราก็จะมีความเชื่อ แค่ belief หลายคนก็ประสบความสำเร็จ ถ้าเราสามารถลงลึกไปได้อีกนะคะ ในคำว่า faith คือศรัทธา แปลว่าไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะทำให้คุณหยุดยั้งได้ แม้ข้างหน้าคนบอกว่า อย่านะ อย่านะ อย่าไปนะ เห็นไหมนะผา เดี๋ยวตกลงไปนะเธอ ก็ไปดูสิ ถ้าคุณไม่มี faith ถ้าคุณไม่มีความเชื่อในระดับลึกถึงเชื่อในสิ่งที่คุณยังมองไม่เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริง ในภาษาเราจะมาใช้คำว่าวิสัยทัศน์ แต่ faith เนี่ยค่ะ มันเป็น dream ค่ะ มันเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่ทำให้เรานี่สามารถจะขับเคลื่อน มันเป็นแรงขับเคลื่อนจริงๆ ที่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้า แม้กระทั่งคุณยังมองไม่เห็น เก็บ faith เอาไว้ในใจก่อนนะคะ ต่อไปคืออะไร เรามาดูกันค่ะ hope ค่ะ ภาพนี้นะคะ พอได้มานี่ประทับใจมาก แล้วลองมาดูกัน hope นะคะ hope ดอกไม้นะคะ เราก็หวังใจ เรามีความหวังใจที่จะได้เห็นในสิ่งที่ดีงาม เราหวังใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นจะสำเร็จ
จ้า
เราหวังใจว่าสิ่งที่เรายังไม่มีจะมีขึ้น
เออ
และเราหวังใจว่าเราจะดีขึ้น
ได้มั้งทายาไปสองรอบหมดแล้วซองหนึ่ง
เรามี desire นะคะ มันมีแรงฉุดในนั้น มันมี hope อย่าลืมนะคะ
เออ
อย่างที่เปิ้ลบอก faith กับ hope จะต้องเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกัน
ฮะอะไรนี้ อ้าว
คุณมี faith เพราะคุณมี hope อยู่ข้างในมันจะอยู่ด้วยกัน
แล้วทำไงล่ะโอ้ยเขาไม่มาส่งแล้วค่ำมืดแล้ว
ลองดูภาพนะคะ ต้นไม้ต้นหนึ่ง งอกขึ้นมาในแผ่นดินที่แห้งแล้ง
เออ
ไม่ได้แห้งเปล่า ถามว่าแตกด้วย
อ๋อ
แล้วเขาเกิดขึ้นมา
เออ
คุณลองคิดซิว่าต้นไม้นี้
เออ
เขาจะต้องมีเฟซขนาดไหน
เดี๋ยวแป๊บเดียวอีกสัก 10 นาทีเดี๋ยวลงไป
ที่สามารถจะแทรกตัวอยู่ในพื้นที่ที่มันแห้งแล้ง ไม่มีสิ่งทรัพยากรที่
เออก็แกงนั่นแหละ
สนับสนุน
เสียดายมีตั้งเยอะตั้งแยะ
หลายครั้งความจำกัด
กินไม่หมดอืม
ก็เป็นพื้นที่แห้งแล้งเช่นกัน
แต่ไอ้นั่นน่ะกินแต่ไอ้นั่นน่ะกินไม่ได้ยำเผ็ด
การขาดแคลนหลายๆอย่าง ก็เป็นรอยแตกแยกเหมือนกัน
แสบ
อยากให้จดจำภาพนี้นะคะ
เสียดายจริงๆชอบกิน
ว่าต้นไม้ต้นน้อยนี้ยังสามารถมีใบเขียวใบอ่อนเกิดขึ้นมา
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
ท่ามกลางความแห้งแล้ง ความหวังใจค่ะ ขอให้ทุกคนมีความหวังใจ ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้ที่เรารู้กันอยู่ ไม่มีใครบอกได้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ไม่มีใครบอกได้ว่าออกไปตรงนั้นแล้วมันจะปลอดภัยหรือเปล่า แต่ คุณมีโฮป ความหวังใจ เราเชื่อนะคะ ครั้งต่อไปขอให้ภาพนี้เป็นภาพที่หนุนใจคุณ ทำให้คุณก้าวต่อไป และระลึกว่าคุณคือเมล็ดพันธุ์ที่ดี เห็นไหมคะ ต้นไม้ ดอกไม้สวยงาม คุณคือดอกไม้ที่สวยงาม เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี สามารถอยู่ได้ ขอให้โฮปนั้นหล่อเลี้ยง ขอให้เฟซนั้นนำคุณไป แต่ยังไม่พอค่ะ แล้วตัวอะไรล่ะคะ ที่สำคัญ Love Love ค่ะ ความรัก และความรักมันคืออะไร ความรักมันหมายถึงอะไร คนทั่วไป พูดถึงความรักนิยามความรักมากมาย แต่มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่พูดแต่ความจริง และทำให้เปิ้ล เมื่อก่อนไม่ซาบซึ้งถึงความรัก แต่วันนี้เปิ้ลเข้าใจความรักดีขึ้น จากความหมายที่ว่านี้ค่ะ เพื่อนๆลองฟังนะคะ ความรักนั้นอดทนนาน ความรักนั้นทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ความรักไม่อวดตัว ความรักไม่หยิ่งผยอง ความรักไม่ทำสิ่งที่ไม่สมควร ความรักไม่ฉุนเฉียว ความรักไม่จดจำความผิด ความรักชื่นชมในสิ่งที่ดีอยู่เสมอ และความรักยัง ชื่นชมในความจริง และความรักให้อภัยในสิ่งที่ ความรักอดทน และเชื่อในส่วนดี แล้วทำไมวันนี้ แอปเปิลถึงเอาความรักมาพูดในช่วงนี้ ขอให้ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่บอกว่า Why Joy ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้นิยามของความรักของเปิ้ลมีจริง เรารู้จักกันมานาน กว่า 10 ปี เห็นเธอตั้งแต่ยังเป็นน้องน้อย จนวันนี้เธอเป็นคุณแม่ที่มีลูกที่เก่งมากเลย เขาชื่นชมสิ่งดีอยู่เสมอค่ะ เขาเป็นที่รักของเปิ้ล และเปิ้ลก็เป็นที่รักของเขา Why Joy ของเปิ้ล คือคำว่ารักที่ผู้หญิงคนนี้ให้ และเขาเป็นนิยามทุกอย่างที่เมื่อกี้เปิ้ลได้พูดไป และความรักมันสำคัญยังไงล่ะคะ วันนี้มันทำให้เปิ้ลตัดสินใจทำmoomallอย่างไม่ได้กังวล <laughs> ขอบคุณค่ะ ทำmoomallอย่างไม่ได้สงสัย ทำmoomallอย่างที่เชื่อว่าเขามีความจริงให้ ทำmoomallอย่างรู้ว่าเขาเชื่อในส่วนดีของเปิ้ลว่าเปิ้ลสามารถทำได้ และคุณทุกคนก็เหมือนกันค่ะ ที่อยู่ในห้องนี้ มีคนสักคนหนึ่งที่รักคุณ แล้วก็ชวนคุณมา แล้วคุณก็รักใครอีกหลายๆคน แล้วก็ชวนเขามา สำหรับเปิ้ล วายจอยของเปิ้ลคือคำว่ารัก มากไปกว่านั้นนะคะ เราสามารถนำความรักที่เรามีเนี่ยมาอยู่ในชุมชนของเราได้ เปิ้ลชอบภาพนี้มากค่ะ ตั้งแต่เห็นคุณเปียกนะคะ เอามาให้พวกเราตั้งแต่ครั้งที่เราประชุมกันที่สยามนะคะ มันคือชุมชนเมื่อกี้ครู่คุณตั๊กก็ได้พูดไป moomallอยู่ตรงกลางค่ะ moomallมีทุกอย่างให้อย่างที่ในแผนภูมิ สิ่งทั้งหมดนี้คือพวกเราค่ะ ที่จะเอาไปลงในชุมชนของคุณ moomallให้แล้วในทุกอย่าง สิ่งที่คุณจะมีก็คือ เอาลงในชุมชนของคุณด้วยความรัก ลองดูนะคะ ภาพนี้เปิ้ลมองเห็นมัน และเห็นว่าหากเรามีสิ่งนี้ มันจะช่วยทำให้ชุมชนและการเคลื่อนตัวที่บริษัทเนี่ยจัดเอาไว้ให้อย่างดีแล้ว อย่างที่คุณลุง mentor ได้บอกเราว่าไม่มีเลยที่จะเคยมีธุรกิจแบบนี้ ทั้งที่ท่านก็อยู่ในธุรกิจมา4ปี แต่วันนี้moomallรวมไว้ทุกอย่างให้เรา มันอยู่ที่เราค่ะ คุณไปเดี่ยวๆไม่ได้ ไม่งั้นmoomallก็ทำเองได้สิคะ แต่คุณคือคนที่มีความรัก เอาความรักเดินไป ความรักอย่างที่เมื่อกี้เปิ้ลได้บรรยายให้ฟังถึงความหมายของความรักนะคะ นำไปให้คน แม่ รักบอกยังไม่มีอะไรสมบูรณ์ แต่ถ้าคุณเชื่อในสิ่งดีที่มันมาให้ คุณสามารถที่จะมีเฟซและโฮปของคุณที่จะเชื่อว่าmoomallสามารถสร้างหลายๆอย่าง ถึงแม้ยังมีแผ่นดินที่แห้ง มีอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์ คุณคือเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่คุณสามารถจะนำพาสิ่งดีๆนี้เอาไปให้ด้วยความรัก มีคำกล่าวหนึ่งนะคะ บอกว่าถึงแม้คุณจะรู้หลากหลายภาษา ถึงแม้คุณจะให้คนหลากหลายภาษาหรือความรู้ต่างๆ ก็เหมือนกับค้องค่ะ หรือกลองที่ตีไปแล้วไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้รู้สึกมีแรงบันดาลใจ แต่และถ้าคุณให้สิ่งใดๆกับคนไป แล้วไม่มีความรัก มันไม่มีความหมายเลยค่ะ วันนี้นะคะ เปิ้ลอยากจะทิ้งท้ายตรงนี้นะคะ ด้วยคำพูดอันนี้ค่ะ Faith Hope Love ทั้ง3สิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญ แต่เชื่อไหมคะ ความรักนั้นใหญ่ที่สุด ถ้าไม่มีความรัก เราไม่สามารถทำอะไรได้ คุณต้องรักตัวเองค่ะ รักในสิ่งที่ทำ รักคนที่ทำด้วย และตรงนั้นนะคะ คุณจะสำเร็จ เพื่อนฝากไว้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Faith Hope Love and you are my love. I love you.